เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่เบสผมว่าพี่เบสจะชอบนะครับ
วาเลนไทน์นี้มีคนให้ดอกกุหลาบคุณหรือคุณหรือยัง
ไหนลองชิมซิอร่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่อุ้ยกินเลย
เดี๋ยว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 
ขอบตาดำจัง ขอบตาดำมากเลย สวัสดีครับผม Highgap นะครับ
กำลังทำอินโทรใหม่อยู่รอกันหน่อยนะ
ก็ในเร็วนี้นะผมใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะครับทุกคนผมก็อยากจะทำอะไรเป็นเล็กๆน้อยๆให้กับวันวาเลนไทน์สักนิดหนึ่งนะก็คือ วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่เบสทุกคนน่าจะรู้กันนะครับผมว่าพี่เบสคือใครนะครับเพราะเห็นจับจิ้นกันมากเลยนะครับผมเห็นได้แฮชแท็กเลยนะเบสแก๊ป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 เต็มไปหมดเลยนะก็วันนี้เราก็จะไปเอาดอกไม้นะครับผมไปซื้อดอกไม้นี่แหละแล้วก็ไปหาพี่เบสกันครับผมที่ออฟฟิศของ LittleBeam Channel นะฮะก็เดี๋ยวดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขายดอกไม้นะครับผมไปไปกัน แล้วเราก็อยู่ที่ตลาดไทยนะครับผมก็โหนี่ดอกไม้เต็มไปตอนนี้เรามาหาร้านคุณสมเกียรตินะ <laughs> คุณพี่สมเกียรติอยู่ไหนเลือกไม่ถูกเลยเราต้องใส่แมสนะครับผมเพื่อความปลอดภัย ทำไมถึงมาตรงตลาดไทยอะก็มันเป็นทางผ่านจะไปออฟฟิศของบีมนะ โห จะเจอป่ะวันนี้ต้องโทรอะเราโทรหาเจ้าของร้านแป๊บ เลือกไม่ถูกแล้วตอนนี้ เยอะไปหมดเลย อ๋อ เอาอันนี้นะ ได้มาแล้วครับทุกคน โอ้โห ผมว่าพี่เบสจะชอบนะ
ถ้าวันหนึ่งพี่เบสได้อยู่กับผู้ชายสุดหล่อสเปคเขาสองต่อสองภายในบ้านพี่เบสเขาจะมีปฏิกิริยายังไง ติดติดเพราะว่าเมื่อคืนคือแบบว่าเหมือนเอา คอมไปซ่อนตอนไปทำงาน ฝากซ่อนหน่อยนะคะเดี๋ยวกลับมา เบส
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อันดับต่อไปครับผมเราก็จะเดินทางไปออฟฟิศของบีมนะครับผมขอขับรถก่อนครับผมไปไปกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงออฟฟิศบีมแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมชุดบอกแล้วว่าเราจัดเต็มคือยอดไลค์ก็ต้องพุ่งพุ่งพลาดแล้วป่ะต้องแบบกระทืบไลค์แล้วไหม <laughs> ทำขนาดนี้โอเคแต่เราแบบว่าเห็นพี่เบสกำลังยุ่งๆเดี๋ยวเราจะเรียกบีมมาก่อนว่าแบบยังไงดีนะนี่ครับทุกคน พี่เบสพี่เบสอยู่ข้างในนะครับผมพี่เบสอยู่ข้างใน บีมบีม
ว่า
พี่เบสทำอะไรอ่ะ
พี่เบสกำลังไลฟ์สดอยู่
ใช่หรอ
เอามาทำไมเนี่ย
เอ้ามาเซอร์ไพรส์พี่เบสไงเบสไง พี่เบสไม่รู้เนี่ย
จะเซอร์ไพรส์ทางไหน
ฮะ
มีทางเข้าหลายทางบ้านเนี้ย
ทางไหนที่แบบเข้าไปถึงพี่เบสได้เลยอ่ะ
ตกใจใช่ปะเอาตกใจใช่ไหม
ใช่ เอาแบบแบบตกใจแบบหนักๆข้างหลังบีมมาหรอ
เดี๋ยวแกไปแอบข้างๆข้างๆข้างๆบ้านเนี้ย
อ่า
ข้างๆเดี๋ยวบีมไปเปิดให้แล้วแกก็แบบพุ่งเข้ามาเลยโอเคปะ
Run.
Oh, that's a huge jump from him. He's got a
บีมก็บอกว่าให้เรามาอยู่ตรง อ่าข้างๆอ่ะหลังบ้านอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กัน ก็ดูดู แอบมอง
วาเลนไทน์นี้มีคนให้ดอกกุหลาบคุณหรือคุณหรือยัง Happy วันวาเลนไทน์ค่ะ
감사합니다
พี่วาเลนไทน์ครับผม
ขอบคุณค่ะ
แฮชแท็กเบสแคปเบสแคปเบสแคป
ต้องมาแล้วนะฮะแท็กไป
โอ้ย ไหนลองชิมซิอร่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่อุ้ยกินเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาซื้อมาแพง
กินไม่ได้ค่ะ
โหนี่คือแบบนี่ชุดก็แดงดอกไม้ก็แดงแต่หัวใจพี่เบสแดงไหมครับ
พี่ไปดูกันดีกว่าค่ะไปดูกัน
เอาแล้ว
ไปไปดูอะไรครับ
ไปดูหัวใจ
เดี๋ยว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 วันวาเลนไทน์นี้เบสแบบยังไม่มีแบบคู่ไม่มีคนให้ดอกไม้เนาะแก๊ปนี่คนแรกเลย
อย่าว่าแต่คู่เลยเพื่อนยังไม่มีจะคุยเลยเดี๋ยวนี้
ไม่มีจะอะไรนะ
ไม่มีจะคุยเลยเพื่อนนะเศร้าๆโอ้ย
นี่ไงคุยกับผมแทน
มาเถอะค่ะเบแกปขึ้นเทรนอันดับหนึ่งทวิตเตอร์เลยค่ะเย้
เอาเตอร์เลย
ไม่แล้วประเด็นคือแบบไม่มี moment อะไรเลยนะ
ไม่ไม่มี
พยายามเองทุกอย่าง
ก็ยัง
ก็ สำเร็จ
ถือว่าสำเร็จไหม
สำเร็จนะ
สำเร็จอะไรหรอ
ตกใจเลย
คุณหรือยังคุณหรือยัง
ไม่ใช่อุ้ยกินเลย
ให้ตกใจอีกรอบไหม
อีกแล้วเหรอ
อยากตกใจอีกรอบเอาใหม่เอาใหม่
อ่าได้ replay ครับ replay replay
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเอ๊ะไม่รู้เรื่อง
เซอร์ไพรส์ เดี๋ยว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 พักก่อนหล่อน พยายามมากเกินไป
หนูไม่โปะเนาะ
เออไม่โปะเลยเนี่ยเหม็นกลิ่นความรักเห็นไหมข้างหลังเขาทำงานกันอยู่เนี่ย ให้เสร็จแล้วก็ออกไปออกไป
เขาไล่ผมแล้วอ่ะ
อย่ามาไล่ผู้ชายของเรา
ห่วงกลาง โอเควันนี้แบบฝากอะไรสำหรับแบบว่าคนที่แบบเขาโสดเนาะวันวาเลนไทน์ไม่มีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อก็มีเป็นก็มีเป็นเงินสดอะค่ะแล้วก็บัตรเครดิต
อืมสายเปย์สายเปย์
ประเด็นแบ็คก็ไม่ไม่มีเหมือนกันนะ
ไม่มีเหมือนกัน
โสดเหมือนกัน
แล้วก็ทั้งกระเป๋ามีห้าร้อยอ่ะจริงจังแล้วนะรอบนี้จริงจังแล้วนะ
อ่ะจริงจังแล้ว
เบสก็ขอฝากสำหรับคนที่ไม่มีคู่ทุกๆคนนะคะ <coughs> สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
อันนี้คือฝาเลย
กด dislike เลยกด dislike เลย เอาแก๊ปมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ฝากคนที่มีคู่นะผมก็หาเพื่อผมด้วยนะ
เย้เก
อ้าว
เอา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> ล้อเล่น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 
เราเล่นรู้ว่าคิดจริง
ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะคะแล้วก็ฝากไปดูคลิปในช่อง LittleBeam Channel ด้วย
ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงล้านไลค์นะคะ
โอ้โหล้านเลยเหรอ หนึ่งพันยังถึงยากเลย
ล้านวิวในช่องเรายังยากเลย
เอาง่ายๆแล้วกันถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึงแสนไลค์อ่ะพี่เบสจะขึ้นไปชั้นสามสิบห้าแล้วก็ลงเลย
อ่าทุกคนได้ได้ยินแล้วใช่ไหมทุกคนกด
ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมคะทุกคนช่วยพิมพ์กดด้วยนะคะทุกคน
ไม่ต้องกดกันนะคะ
โอเคสำเร็จลุล่วงแล้วครับผมวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยผมแล้วก็ฝากช่อง Little Beam ด้วยนะ
เย้
เราฝากมางานของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
งานอะไรเอ่ย
งานบวชไหม
โอเคเราลาไปก่อนบ๊ายบาย